สัญญาณที่บอกว่า Pep Guardiola อาจอำลา Manchester City ในซัมเมอร์นี้ ถ้าพูดถึงผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน ชื่อของ Pep Guardiola แทบไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม เกือบ 10 ปีที่เอติฮัดเขาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับฟุตบอลอังกฤษ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบต่อเนื่อง และพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึงจุดสูงสุดของยุโรป แต่คำถามสำคัญคือ การเดินทางครั้งนี้กำลังจะถึงปลายทางแล้วหรือไม่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์สัญญาณสำคัญที่อาจบอกใบ้ว่า Pep Guardiola อาจตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลหรือในอนาคตอันใกล้นี้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue สู่เรื่องข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ในโลกฟุตบอล การต่อสัญญาของผู้จัดการทีมระดับ Pep Guardiola มักถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ในกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครั้งล่าสุดมันไม่ธรรมดาอย่างที่หลายคนคิด ย้อนกลับไปเมื่อ 13 เดือนก่อน กวาร์ดิโอลาขึ้นเวทีต่อหน้าสื่อ พร้อมกราฟิกคำว่า The Journey Continues ซึ่งสื่อสารอย่างชัดเจนว่าเขาจะอยู่คุมทีมต่อไป แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าภาพนั้นคือคำพูดของกวาร์ดิโอลาเอง เขายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า ตลอดช่วงต้นฤดูกาลเขาคิดหนักเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง และมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาเชื่อจริง ๆ ว่า ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ควรเป็นฤดูกาลสุดท้าย คำพูดนี้สำคัญมาก เพราะมันสะท้อนว่าการต่อสัญญาไม่ได้เกิดจากความมั่นใจเต็มร้อย แต่เกิดจากการเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย กวาร์ดิโอลาอธิบายว่าสิ่งที่ทำให้เขาอยู่ต่อไม่ใช่เรื่องเงินหรือถ้วยแชมป์แต่เป็นความรู้สึกว่าเขายังสนุกกับงานนี้ และไม่อยากทิ้งสโมสรไว้กลางทาง อย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญาเพิ่มอีก 2 ปี แทนที่จะเป็นสัญญา 1 ปีบวกออปชั่นไม่ได้แปลว่าเขามองเห็นอนาคตยาวไกล ในทางตรงข้ามมันอาจเป็นเพียงการซื้อเวลา เพื่อให้ทุกฝ่ายเตรียมรับมือกับวันที่เขาจะจากไป และนั่นคือเหตุผลที่แม้จะมีสัญญาอยู่ในมือคำถามเรื่องอนาคตของ Pep ก็ยังไม่เคยหายไปไหน สำหรับ Pep Guardiola การคว้าแชมป์ไม่ได้ทำให้งานง่ายขึ้น แต่มันทำให้งานยากขึ้นกว่าเดิม เขาเคยเปรียบการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนการปีนภูเขา ทุกครั้งที่ถึงยอดเขา ฤดูกาลใหม่ก็เริ่มต้นจากตีนเขาอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้ Pep ถูกคาดหวังให้ชนะเสมอ ไม่ใช่แค่ชนะ แต่ต้องชนะด้วยสไตล์ ด้วยคุณภาพ และด้วยมาตรฐานที่เขาเป็นคนตั้งไว้เอง แรงกดดันนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะวันแข่งขัน แต่มันตามเขาไปทุกวัน ตั้งแต่การซ้อม การประชุมทีมงาน ไปจนถึงบทวิเคราะห์หลังเกม ภาพที่ชัดที่สุดคือเกมเสมอกับเฟเยนอร์ดในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกที่กวาร์ดิโอลาปรากฏตัวพร้อมรอยขีดข่วนบนหน้าผาก แม้เขาจะพูดติดตลกและออกมาชี้แจงภายหลัง แต่ภาพนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดของผู้จัดการทีม ที่ใช้ชีวิตอยู่ในหม้อความดันสูงมาเกือบ 10 ปี เมื่อดูการทำงานของกาดิโอลาไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นลูกทีม การตะโกนสั่งการ หรือการอธิบายแท็กติก ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเข้มข้น คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าเขายังเก่งพอหรือไม่ แต่คือร่างกายและจิตใจของเขา ยังพร้อมรับแรงกดดันระดับนี้ไปได้อีกกี่ฤดูกาล ตลอดอาชีพผู้จัดการทีม Pep Guardiola มีสิ่งหนึ่งที่เขาพูดชัดเสมอ คือเขาไม่เชื่อในการคุมทีมระยะยาวแบบไม่มีวันจบ เขาเคยกล่าวไว้หลายครั้งว่าไม่ต้องการเป็นผู้จัดการทีมที่อยู่กับสโมสรเดียว นานเท่ากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กสันหรืออาร์เซนเวนเกอร์สำหรับ Pep การเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งของการรักษามาตรฐาน ทั้งต่อตัวเองและต่อนักเตะ ไม่นานมานี้เมื่อถูกถามถึงการพักจากฟุตบอล กาดิโอลาตอบสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ผมจะหยุดแน่นอน แม้เขาจะไม่ระบุเวลา แต่คำพูดนี้เมื่อถูกนำมาพิจารณาควบคู่กับสถานการณ์ปัจจุบัน กลับมีน้ำหนักมากขึ้น เขากำลังจะเข้าสู่ปีที่ 10 กับ Manchester City ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในอาชีพการคุมทีมของเขา ทั้งที่บาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกเขาเลือกจากไปในช่วงที่ยังอยู่บนจุดสูงสุด นั่นทำให้หลายคนเชื่อว่า Pep อาจไม่ต้องการรอให้ผลงานตก หรือแรงบันดาลใจหายไป และหากยึดตามแนวคิดที่เขาเชื่อมาตลอด การอำลา Manchester City หลังครบหนึ่งทศวรรษอาจไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย คำถามจึงไม่ใช่เขาจะไปหรือไม่ แต่คือเขาจะเลือกไปในจังหวะไหนที่เหมาะสมที่สุด หากจะมองหาสัญญาณที่ชัดที่สุดว่ายุคของ Pep Guardiola อาจกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้าย การอำลาตำแหน่งของซีกี้เบกิริสตานคือจุดเปลี่ยนที่ไม่ควรมองข้าม ซีกี้ไม่ใช่แค่ผู้อำนวยการกีฬา แต่คือคนที่รู้จัก Pep มากที่สุดในโลกฟุตบอล ทั้งสองคนทำงานร่วมกันมาตั้งแต่บาร์เซโลนาและเป็นคู่คิดสำคัญในการวางรากฐานความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้ กวาร์ดิโอลาเคยพูดถึงซีกี้อย่างชัดเจนว่าเราเชื่อใจกัน เข้าใจฟุตบอลเหมือนกัน และไม่ตัดสินกันแค่ผลการแข่งขัน นั่นหมายความว่าซีกี้คือคนที่ช่วยกรองแรงกดดันระหว่างบอร์ดบริหารกับผู้จัดการทีม เมื่อเขาจากไปแม้ตำแหน่งจะถูกแทนที่โดยฮิวโก วิอานาแต่ความสัมพันธ์แบบเดิมไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ในทันที สำหรับผู้จัดการทีมอย่าง Pep ที่ทำงานบนรายละเอียดระดับมิลลิเมตร การไม่มีคู่คิดที่รู้ใจอาจทำให้ภาระทั้งหมดตกมาอยู่ที่ตัวเขามากขึ้นกว่าเดิม และในหลายกรณีในอดีตเมื่อโครงสร้างสนับสนุนเริ่มเปลี่ยน ผู้จัดการทีมระดับท็อปก็มักเลือกจบเส้นทางของตัวเองในจังหวะเดียวกัน ฤดูกาลล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เป็นเพียงฤดูกาลที่ผลงานสะดุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นักเตะระดับแกนหลักที่เป็นสัญลักษณ์ของยุคกวาร์ดิโอลาทยอยอำลาทีม ไม่ว่าจะเป็นเควิน เดบรอยน์ ไคล์ วอลเกอร์ อีเดอร์สัน อิลไค กุนโดกาน มานูเอล อาคันจี รวมถึงแจ็ค กรีลิชที่ถูกปล่อยยืมตัว นักเตะเหล่านี้ไม่ได้แค่อายุมากขึ้น แต่คือกลุ่มที่ร่วมสร้างความสำเร็จมาตั้งแต่ต้นยุค ขณะเดียวกันผู้เล่นที่ถูกดึงเข้ามาแทนอย่างดอนนารุมา เรนเดอร์ส เชอร์กี และไอตนูริ ล้วนเป็นนักเตะอายุน้อย และยังมีเส้นทางพัฒนาอีกยาวไกล ภาพนี้สะท้อนชัดว่าซิตี้กำลังวางรากฐานเพื่อยุคถัดไปมากกว่ายุคปัจจุบัน สถานการณ์นี้มีความคล้ายคลึงอย่างมากกับลิเวอร์พูลในช่วงสุดท้ายของเยอร์เกน คล็อปที่เริ่มรีบิวด์ทีมก่อนการอำลาอย่างเป็นทางการ แม้ฟิล โฟเดนจะกลับมาโดดเด่น และเออร์ลิง ฮาลานยังคงพัฒนาต่อเนื่อง แต่คำถามสำคัญคือการรีบิวด์ครั้งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อ Pep Guardiola หรือเพื่อผู้จัดการทีมคนถัดไปกันแน่ ไม่ว่า Pep Guardiola จะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อใด คำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ ใครจะเป็นคนสานต่อ ชื่อแรกที่ถูกพูดถึงเสมอคือวินเซนต์ คอมปานี อดีตกัปตันทีมที่ Pep เองเคยบอกชัดว่าคือผู้จัดการทีมซิตี้ในอนาคต ผลงานของคอมปานีกับบาเยิร์นมิวนิกพิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถรับมือกับแรงกดดันของสโมสรระดับท็อปได้ และการต่อสัญญาถึงปี 2029 สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่เขาได้รับ อีกชื่อหนึ่งคือเอนโซ มาเรสกา อดีตผู้ช่วยของ Pep ที่แยกไปสร้างเส้นทางของตัวเอง และพาเชลซีกลับสู่เวทีแชมเปี้ยนส์ลีก ยังมีมิเคล อาร์เตต้า ลูกศิษย์ที่เติบโตเต็มที่ และกำลังเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์กับอาจารย์ของเขาเอง รวมถึงผู้จัดการทีมรุ่นใหม่หลังฟุตบอลโลกอย่างชาบี้ อลอนโซ ที่ยังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีศักยภาพสูงที่สุดในยุโรป สิ่งที่กวาร์ดิโอลามั่นใจเสมอ คือโครงสร้างของ Manchester City ถูกออกแบบมาให้ใครก็ตาม สามารถเข้ามาต่อยอดได้ทันที คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าใครเก่งพอหรือไม่ แต่คือ Pep Guardiola จะเลือกส่งไม้ต่อในจังหวะไหนที่เหมาะสมที่สุด สุดท้ายแล้ว ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่า Pep Guardiola จะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อไหร่ แต่เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด ทั้งคำพูดของเขาเอง ความกดดันที่สะสมมาตลอดเกือบ 10 ปี การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างสโมสร และการรีบิวด์ทีมครั้งใหญ่ ทุกอย่างกำลังบอกเราว่าการเดินทางครั้งนี้กำลังเข้าใกล้บทสุดท้ายมากขึ้นเรื่อยๆ Pep Guardiola ไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่รอให้ความสำเร็จลดลงก่อนจะจากไป ในอดีตเขาเลือกอำลาบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกในช่วงที่ยังอยู่บนจุดสูงสุด และถ้าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจกำลังเตรียมรับมือกับวันนั้นอยู่เงียบๆ คำถามสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่าซิตี้จะยังประสบความสำเร็จได้หรือไม่ แต่คือ ฟุตบอลแบบ Pep Guardiola จะถูกสืบทอดไปในทิศทางไหน และเมื่อวันนั้นมาถึงจริง เราจะได้เห็นว่ายุคทองของแมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดจากคนคนเดียว หรือจากระบบที่แข็งแกร่งกว่านั้น คุณคิดว่า Pep ควรไปต่อจนครบสัญญา หรือถึงเวลาที่เขาควรหยุดพัก คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ด้านล่างเลยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ